มีภาพปฏิบัติการภาพหนึ่งเห็นบอกว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของเขมรช่วงวินาทีก่อนจะหยุดยิง F16 ไปนะวันนี้ F16 เราก็ไปเยอะกำลังจะบอกว่านี่คือศักยภาพของกองทัพไทย อันเนี้ยแค่น้ำจิ้ม อันนี้เราทำตามแบบเหมาะสมตามสัดส่วน แต่ถ้าเมื่อไหร่เขมรแว้งกัดขึ้นมาเท่านั้นแหละ กองทัพก็พร้อมนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ទៀតហើយទៀតហើយទៀតហើយបងប្អូនចេញក្រាបក្រាបចូលក្នុងសិនក្រាបកុំឲ្យរត់ក្រាបក្នុងសាលាក្រាបក្នុងសាលាក្រាបក្នុងសាលាសិនកូនកូនក្រាបសិនកុំឲ្យចេញចេញហើយគាត់វាកំពុងមកកុំឲ្យចេញក្រាបក្រាប
อย่าให้ต้องบินอีกเลย ให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบลงด้วยข้อตกลงเจรจาสันติภาพทั่วโลกเขาจะได้เห็นว่ารอบนี้คุณฮุนเซนคุณมาลีคุณเตียทุกคนต้องการสันติภาพจริงๆเพราะจริงๆคุณไปร้องตั้งแต่การประชุมรัฐมนตรีอาเซียนรอบก่อนแล้วว่าฉันอยากได้สันติภาพนะอาเซียนพวกเธอช่วยหน่อยสิช่วยเรื่องสันติภาพนี้หน่อย คุยกันเอง GBC ไปคุยกันสองฝั่งเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุยกันสองฝั่งคุยกันให้รู้เรื่องถ้าอยากจะหยุดยิงให้หยุดจริงๆแต่ดูท่าว่าพวกนี้เชื่อไม่ได้แน่ๆค่ะ เวลาเที่ยงของเราสงสัยไทม์โซนเราไม่เท่ากันเพราะว่าล่าสุดมีทหารชายแดนแจ้งมาบอกว่าเอ๊ะเขาก็ดูนาฬิกานะเที่ยงก็แล้วนี่ฝั่งไทยเคารพข้อตกลงทั้งหมดคุณผู้ชมนายสั่งคือเป็นตามนั้นต่อให้อยากยิงต่อขนาดไหนก็ยิง
เที่ยงปุ๊บ
ไม่ได้
เราหยุดปั๊บเหมือนกับครั้งที่แล้วอะฮะคุณผู้ชมตอนเดือนกรกฎาคมบอกเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนปุ๊บเราหยุดยิงเลยทุกอย่างเราเก็บปืนหมดเลยฮะคุณผู้ชมแล้วก็หลบเข้าไปอยู่ในบังเกอร์ไม่มีการยิงอีกแล้วฮะแต่ เขมรก็ยิงพอดยิงแผดยิงมาเรื่อยๆจนถึงเช้าตอนนั้นกรกฎาคมเราว่ากันจบไปกรกฎาคมล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะดูความจริงใจใช่ไหม72 ชั่วโมงใช่ไหมเที่ยงปุ๊บต้องหยุดยิงนับถอยหลังไปอีก72 ชั่วโมงเพื่อดูความจริงใจของเขมรปรากฏว่าเที่ยงปุ๊บเราหลบเข้าบังเกอร์เลยทหารเรามีประสบการณ์มาแล้วนี่เพราะเขาฝั่งนู้นไม่หยุดแล้วสุดท้ายก็ไม่หยุดจริงๆคุณผู้ชมฮะเที่ยงมันยังมีการยิงปืนเล็กหน้าแนวอยู่เลยยิงปืนประจำตัวประจำกายของทหารเขมรยิงใส่มาทางฝั่งไทยอยู่เลยทหารไทยเราอัดคลิปเอาไว้ฮะลองดูคลิปนี้ดูฮะ
บึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่ฝั่งขวามือ มาแล้ว
แจ้งลูกข่าย ให้ทำการหยุดยิง ทุก ให้ทำการเฝ้าตรวจและตั้งกล้องรอ
ของเราหยุดยิงครับ ทุกที่ของเราหยุดยิงนะครับบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะ วันนี้เวลา วันนี้ขณะนี้เวลา 11:59 นาทีนะของพวกเราหยุดยิงหมดนะครับทุกคน วันที่อะไหรนะแบงค์
วันที่27 ธันวาครับ
วันที่7 ธันวาครับ เราหยุดยิงหมดนะตามข้อตกลงนะ
การถ่ายวิดีโอให้มีเวลาวันที่ด้วยเปลี่ยน
มีไหมของพี่ไม่มีวะเฮ้ย ทำตรงไหนวะ Android ตรงไหนวะ
เวลา 12:00 น 12 น ตรงครับ ยังมีเสียงของ ฝ่ายกัมพูชา ยิงบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่ฝั่งขวามือ
ต้องใช้อินเทอร์เน็ต
โอ้ลายน้ำไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต
คุณผู้ชมได้ยินไหมฮะเราเนี่ยทหารบ้านเราอัดคลิปตั้งแต่ตอน 11:59 นาทีมีเสียงวอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาจากหน่วยเหนือมาบอกว่า 12 นาฬิกาตรงจุด00หยุดยิงไม่มีการยิงเราก็บอกอ่ะทหารเราบอกบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ หลังจากนั้น 12.00 น.ของวันที่ 27 ธันวา ปรากฏว่าเสียงปืนฝั่งเขมรไม่หยุดยังบ้มบ้มบ้มตอนท้ายคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมฮะยังแบบป้อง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 รัวมาอยู่เลย นี่ไง นิสัยส่วนลึกของเขมรเขาเป็นแบบนี้
คำสั่งไม่ถึงมั้งรอบเนี้ยคุยกันไม่รู้เรื่องอะดิ
นี่ปีไหนแล้วอะต้องใช้นกพิราบส่งสารไหมจ๊ะหรือจะต้องไปยังไงหรือจะต้องนั่งสมาธิให้โทรจิตเนี่ยมาส่งถึงทหารกัน เทคโนโลยีมีเยอะแล้วนี่เห็นบอกว่าเขมรเองมีเทคโนโลยีเยอะมีอะไรเยอะแต่เป็นแบบนี้ทุกรอบ ทุกครั้งก็ลองดูฮะว่า72 ชั่วโมงที่ทางการไทยบอกว่ารอดูความจริงใจของเขมร ครั้งนี้จะเจอไหมก็อยากให้เจอนะความจริงใจอ่ะอยากเจอคนจริงใจจังเลยไม่รู้จะมีไหมแถวชายแดนมีไหมจ๊ะถ้ามีก็ยกมือขึ้นมาหน่อยมือเนี่ยไม่ต้องจับปืนแล้วก็ได้ถูกไหมล่ะเพราะถ้าจับปืนรอบเนี้ย วันนี้มีหลายคนบอกนะฮะ ถ้าจับปืนอีกรอบนี้ คำว่าสิ้นสภาพคงไม่ใช่แค่ลมปากแล้วแหละ มันคงจะต้องเกิดขึ้นแบบจริง ๆ จังๆ อาจจะไปถึงขั้นบ้านฮุนเซนเลยก็ได้
ยุทธการเดือด 19 วัน คุณผู้ชมคะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมถึงรีบไปหยุดยิงไปอะไรกับเขาจังล่ะ เรายังไม่สามารถจะยึดได้เบ็ดเสร็จ 100%เลย กองทัพยอมรับค่ะ มัน 100%ไม่ได้ มันไม่ได้ เราต้องทำใจในจุดนี้ เพราะถ้าเราจะเอาให้ 100%เราจะสูญเสียมากกว่านี้ ที่บอกว่าเนิน 745 คุณต้องทำใจนะ ถ้าสู้ทหารเราจะตายเยอะกว่านี้